สบายดีจ้าสุขุสุคน วันนี้เกแม่น้องเกดสิเบิ่งอันแม่เฒ่าปลูกผักปลูกหมี่เพิ่นเนาะ เฒ่าลีเด้อพี่น้อง สวนเพิ่นพี่น้อง มีดอกดาวเรือง มีบักแตงพี่น้อง มีบักแตง นี่ ที่เป็นสอบเป็นสอบนั่นคืออัน กระสอบปูนแล้วเพิ่นเอาขี้ดินใส่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เพิ่นก็กา ผักเพิ่นใส่เบี้ยบักแตงเพิ่นปลูกบักแตงบัก ไม่เพียง แตงแน่นี่ แตง ต้นบักพริกแน่ เป็นกระสอบปูนเด้อพี่น้องใส่ ปลูกผักหอมใส่แน่พี่น้อง อันนี้ผักเพิ่นหว่านซะแหละบ่ได้กินเด้อพี่น้องเด้อ ไก่กินเด้ออันนี้เด้อ <laughs> เพิ่นปลูกให้ไก่กินพี่น้อง แม่เฒ่าลี นี่ เพิ่นเฮ็ดเวียกของเพิ่น
รักษาไก่บ่คุ้ม
รักษาไก่
ไก่หลายไก่ไทบ้านเด้
ไก่หลาย
ไก่ในเฮือนเด้เด้
อืม
มันก็ไล่บ่ทันเขาไว้
เพิ่นคุมมีต้นบักพร้าวของเพิ่น
อืมบ่ได้กิน เอาบ่มีเงินซื้อ
หลายอันเด้อเพิ่นเฮ็ดได้พี่น้อง
เอ๊ะ เล็กๆน้อยๆ
นี่ นี่ก็เล้าข้าวของเพิ่น นั่นก็หลังเรือนของแม่น้องเกด อืม เวลาพดลงมาเพิ่นก็เอาน้ำอยู่นี่แหละหด น้ำนี่ก็แม่น น้ำนี่ ปลูกปลูกผักหยังอันนี้
ไปซื้อ
ผักเสริมเด้อพี่น้องหอมรวมเลย ผักเสริมแล้วก็เฮ็ดผักสะระแหน่เด้อพี่น้องเพิ่นปลูก เพิ่นเอานี่งมไว้ยันไก่มาสะเด้อพี่น้อง ไก่มาสะขัวไก่บ่กูขนาดใส่ตะแกรงใส่ไปสั่งอ้อมเบิดค่ะเพิ่นเฮ็ดเบิดน่ะ จักอิหยังเพิ่นเอามาใส่ตุ้ดุ้งตุ้งตุ้ยเพิ่นเอามาใส่เด้อพี่น้อง ก็ยังบ่ทนไก่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นใส่ ไม้ของเพิ่น อันนี้ก็เป็นค้างอันมัก มักบวบเฮา ค้างมักบวบเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเด้อพี่น้อง เฮ็ดเพิ่นตามประสาคนเฒ่าเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินคนเฒ่าก็ อย่าว่าคนเฒ่าวัยรุ่นก็คือเดียวกันแหละ นี่ดอกไม้เพิ่น อันนี้เบี้ย เบี้ยบักเขือเด้อพี่น้องเบี้ยบักเขือเพิ่น เบี้ยบักเขือเพิ่น อันนั้นก็เป็นต้น หน่อไม้ไร่หน่อไม้ไร่ค่ายเด้อเพิ่นเพิ่นเอามาปลูก แต่มันงามหลายแล้วเพิ่นละบักถิ่มหมด มีต้นกล้วยต้นสัง ต้นม่วงเสียงของเพิ่น เพิ่นหดได้เพิ่นเพิ่นหด ปลูกอิหยังเป็นขุมเป็นขุม เป็นธง
แตง
แตงนะพี่น้องเด้อ
แตงเด็ก
ปลูกบักแตง
กินนะ ซื้อผมมีเงินซื้อ
ปลูกบักแตงใส่เด้อพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวพวกออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกออก
ให้ฟอร์มออกก็มีเด้อพี่น้อง เพิ่นเพิ่นปลูกในนี้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องลองเอาไปใช้เบิ่ง ลองเฮียนเบิ่งแบบแบบแม่เฒ่าลีเบิ่งเด้อ ออกแล้วเด้อนี่ ปลูกปลาลออยู่ ภูมิปัญญาไผปัญญามันเนาะพี่น้อง เพิ่นปลูกใส่ เพิ่นคุม คุมขี้งัวขี้แบ้เพิ่นนี่
พี่เบะ
เพิ่นรด
หัว ใช่
ต้นมะเขือ ต้นนี้แม่น้องเกดเอามาจากไทยนะเด้อพี่น้องเด้อแม่เกดสิหาให้พี่น้องเบิ่ง ลืมชื่อละเขาเจ้าบอกให้แม่น้องเกดอยู่ นี่ดิ ต้นนี้แหละพี่น้องนี่ นี่ พี่น้องอันเอิ้นว่าผักอีหยัง แม่น้องเกดเอามาดอกมัน มาแล้วโลด ดอกมันลมพัดปลิวไปคือดอกไม้นะแล้วก็ป่งเลยมองใดมองใดวะ
อ้อมาทางนี้
สตอยมา
ไก่มัน
มันก็บินขึ้นคือเดียวหั่นแหละก็บินขึ้นหั่นแหละครับ
บินขึ้นหันบ่
ทางเบิ่งนี่แหละ ทางเบิ่งว่าจะไปสังกะสีแก่นั้นมาสังกะสีอ้อมครับ
ลมเดี๋ยวปรึกษาบ่ทน
ทาง
อ้ามันเข้าระบุแวะงูอันนั้นไก่
ไก่ ไก่ลาย ตัดปีกไก่นะ
ตัดปีกไก่ให้ไก่ยังคือขึ้นได้อยู่
อืม
ตัดเบิ่งปีกมันก่อน อันนั้นมันไม่ได้ขึ้นนะ
เดี๋ยวตัดปีกไก่นะ
ปุ๋ยเสียสตาย เสียสมิตาย สิบเจ็ดพัน ห้าพัน
จะซื้อเถอะ
ปุ๋ยให้เลยมาใส่
สะอึกไปเสียเด้สะอึก งานเพิ่นนี่ ตายนึ่งข้าวบ่ตาย สาวใต้เฮ็ดหยังสาวใต้ แต่เพิ่นนึ่งข้าวให้เบะเพิ่นเด้อพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
<laughs> เพิ่นดังไพ่ ใหญ่เป็นสาวแล้วเด้ แม่ก็ได้พึ่งพาอาศัยแล้วเด้นึ่งข้าวให้แม่ก็เป็น ก็จะเอาลงไปใส่กบ ต่อยไล่แบะเข้าคอก บ้านนอกบ้านนาเราเนาะ ชีวิตประจำวัน
พี่นะเบนอยู่นอกคือไรเบนอยู่นอกพี่
ไล่แบะเข้าคอกอ้ายเอ้ย แม่ เฮ็ดบาดนี่แบะเข้าคอกบัดนี้ พู้น พู้น เช็ดเช็ดว่ะ
ตกเข้าบ่ได้แล้วนั่นคือ
นี่เข้าคอกแล้ว
ออกแล้ว
ปิดปิดปิด พู้นเพิ่นแฮ่งไว
ไปบ่ได้
ลูกชายแฮ่งไว ไปไปกินมักสีดา
ไปไปกินซีดาแล้วแม่หัวเราะ
สีดาห่วงพี่น้องเอ้ย สีดาก็ สีดาก็ห่วงแล้ว ยามแลงเด้อพี่น้อง ฮะ เออแม่นโลด อ้ายแม่นโลด ตะเวน ตะเวนเพียงผา สบายดีจ้า มาเลาะเก็บสีดา เพิ่นจะขึ้นสีดาลูกชายพี่น้อง เอาขึ้นได้ไหม มึงแม่แม่นให้นี่ หืม แม่นสีดาให้ขึ้น หัวโล้นพี่น้อง นี่นี่เก็บมาได้ไหม เก็บเอามา คลิปนี้กับแม่น้องเกดกศิลาไปด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเกดด้วยจ้า คลิปนี้ก็ ก็สบายดี คลิปนี้พบกับคลิปหน้าด้วยจ้า บ๊ายบาย